มาถึงน้องๆจะได้ดีใจนะคะว่า มาถึง adverb ตัวสุดท้ายแล้ว คือเป็น adverb ที่แสดง condition คำเชื่อมพวกนี้ก็จะมี condition คือเงื่อนไขนะคะน้องๆ พวกถ้าอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างนี้อะไรเงี้ย if นั่นเองที่เรารู้จัก if กับ if only ถ้าแล้วก็ถ้าเพียงแต่ ถ้าเพียงแต่ใครดู Full House ก็จะจำได้นะคะว่าแบบ ตอนที่คุณพระรองเนี่ยจีบนางเอกใช่ไหมเขาบอกว่าเขาชอบคำว่าถ้าเพียงแต่มากก็คือคำนี้แหละค่ะ if only นะคะน้องๆพี่ก็ชอบคำนี้ เวลาแบบว่าชอบหนุ่มคนไหนแล้วเขาบอกเออมีแฟนอะไรเงี้ย if only he doesn't have a girlfriend ถ้าเพียงแต่เขาไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็เอาไว้ฝันนะคะอันนี้ ตัวอย่างอันแรกกับ if ก่อน if บอกว่า if you don't start studying now you will regret later เขาบอกว่าตอนนี้จะสอบเอ็นแล้วใช่ไหมคะน้องๆเดี๋ยวตุลาก็สอบแล้วใช่ปะ ถ้าไม่เริ่มเรียนไม่เริ่มอ่านหนังสือตอนนี้เนี่ย คุณเนี่ยจะเสียใจภายหลังนะ ถ้า ใช่ไหมไม่ทำอย่างนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะ regret ถ้าไม่อ่านหนังสือก็จะ regret เป็นเงื่อนไขว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย If only he loves me, I will dedicate everything I have for him. บอกว่าถ้าเพียงแต่เขาชอบฉันเนี่ยนะ ฉันจะอุทิศเลยนะ ฉันจะยกทุกอย่างให้เขาเลย ทุกอย่างที่ฉันมีให้เขา dedicate แปลว่าอุทิศ ถ้าฟังให้สวยงามนะคะหรือว่า dedicate คือทุ่มเททุกอย่างให้เขาไปเลย คือบอกว่าถ้าชอบเนี่ย ก็จะอุทิศให้เลย แสดงเงื่อนไขใช่ไหม แล้วก็มี unless unless เนี่ยก็จะเท่ากับ if not บอกสมมติบอกว่าเนี่ย I won't go unless he comes จะไปกันอยู่แล้วอยู่ดีนี่บอกว่าแบบเพื่อนไม่มาคนนึงอะไรเงี้ย จะไปเที่ยวกันแต่แบบหนุ่มคนนึงไม่มาแต่แบบชีก็แบบอยู่ดีก็แบบไม่ไปอ่ะ ฉันจะไม่ไปจนกว่าเขาจะมา I won't go unless he come. ฉันจะไม่ไปถ้าเขาไม่มา unless นั่นเอง คือ if แล้วก็จุดจุด not คือแทนได้เลยว่า I won't go if he does not come เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าใช้คำ unless มันง่ายกว่า แทนที่จะเป็น if not มี unless แล้วก็จะมีกลุ่มนี้ suppose ก็บวกประโยคไปเลยนะคะ หรือว่า supposing supposing บวกประโยคไปเลย อย่างเช่นเราบอกว่า Suppose you have $1 million in your hand, what would you do? บอกว่าสมมุติเลยนะ suppose ว่าสมมุติใช่ไหมสมมุติว่าคุณมีเงิน1ล้านดอลลาร์ในมือเนี่ยจะทำอะไร สมมุติว่ามีเงิน แล้วจะทำอะไร ถ้ามีเงินจะทำอะไร บอก condition นั่นเอง ถ้ามีเงินแล้วทำอะไร ขยาย verb ตัวนี้ มี suppose supposing that แล้วก็มี provide นี่เหมือนกันเลย providing that provide ที่แปลว่าจัดหา แต่ที่นี้เหมือนกับแปลว่าถ้า แล้วก็มี provided that ใช้เหมือนกัน เหมือน suppose กับ supposing เลย แล้วก็มี on condition that เนื่องด้วยเงื่อนไขที่ว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี in the event that event ที่แปลว่าเหตุการณ์ ในเหตุการณ์ที่ว่าอะไรเงี้ยเป็นต้นคือแบบเหมือนกับสร้างเงื่อนไขตั้งข้อกำหนดขึ้นมา ตัวอย่างเช่น I will teach you to drive on condition that you come on time. มีเพื่อนพี่ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะน้องๆ นัดเมื่อไหร่มันมาสายทุกที นัด4โมงมา6โมงอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นให้เราแบบรอเป็นกระสายยานะคะ แบบให้ตื่นเต้นอยากเจอ แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็จะให้ฉันสอนขับรถ โอเค เราก็เป็นคนดีมีน้ำใจสวยงามนะคะ ยิ่งกว่านางงามโลก เราก็โอเคนะคะ จะให้สอนขับรถง่ายๆชิวๆแต่ต้องเป็นรถมัน ก็โอเค แต่ว่าถ้าแกมาสายนะฉันไม่สอนนะ ตั้งเงื่อนไขไว้เลย เพราะรู้ว่าชีมาสาย ฉันจะสอนเธอขับรถ ด้วยเงื่อนไขที่ว่า โดยมีเงื่อนไขว่าเธอต้องมาตรงเวลา จะสอนขับรถถ้ามาตรงเวลา ก็จะ teach you to drive เราเชื่อมอันต่อไปจะเป็น in case ในกรณีที่อย่างเช่นบอกว่า in case there is fire, use the stairs สมมุติว่าเราจะเห็นบ่อยๆใช่ไหมว่าถ้าแบบไฟไหม้เนี่ยเขาจะบอกว่าอย่าใช้ลิฟต์ให้ใช้บันไดอย่างนี้เหมือนกัน ในกรณีที่มีไฟไหม้กรุณาใช้บันได ถ้ามีไฟไหม้ทำไง ให้ใช้บันได use the stair และตัวสุดท้าย as long as ดีใจไหมคะน้องๆที่เสร็จแล้ว ตราบเท่าที่นั่นเอง as long as ดูตัวอย่างเขาบอกว่า I will not work here as long as you don't resign. I will work here ไม่ใช่ I will not ฉันจะทำงานที่นี่ต่อไป ตราบเท่าที่เธอไม่ลาออก ก็คือถ้าเธอลาออก ฉันก็จะลาออก ถ้าเธอไม่ลาออก ฉันก็ทำที่นี่ต่อไป อะไรจะเป็นเพื่อนที่ดีขนาดนี้นะคะน้องๆ จะทำงาน ถ้าไม่ลาออก ไม่ลาทำงานก็ถ้าเพื่อนไม่ลาออกก็จะทำอยู่ เป็นเงื่อนไข นี่คือทั้งหมดของ adverb of condition ก็คือเป็น if, if only, unless ก็คือ if not นั่นเอง แล้วก็มีพวกกลุ่ม suppose, supposing, providing that, provided that, on condition that แล้วก็ in event that แล้วก็มีกลุ่ม in case แล้วก็ as long as นี่ก็คือเป็น adverb clause ทั้งหมดค่ะ